สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บริโคโยโรที่รอบอที่ทองคำด้วยบิตคอยน์นะครับจำที่ เอ่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning ก็เราก็มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของราคานะครับ ค่อนข้างที่จะอยู่ในกรอบของเอ่อ Fibo นะครับ ก็ผมก็ได้ขีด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 เขียนนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ขึ้นมาแค่ตรงบริเวณ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เอ่อ เก้าหนึ่งเจ็ด แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ราคามีการ เอ่อ เลี้ยงตัวออกข้างแล้วก็พยายามลงต่อนะครับผม เพราะงั้นตรงนี้ผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะ เอ่อ เลี้ยงตัวออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เล่นทางลงเป็นหลักดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะ ปอนด์ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มไต่ระดับขึ้นมานะ แต่ราคายังค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไร้แรงนะ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถหลุดแนวรับที่ หนึ่งจุดสองสี่ศูนย์สองศูนย์ ได้นะ มีโอกาสที่จะลงต่อมาที่ หนึ่งจุดสองสาม เอ่อ ห้าห้าแปด ได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับ เอ่อ ปอนด์นะครับ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะ ทองคำก็เมื่อวานนะ ราคาได้ลงมาที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ราคาก็พยายามดีดตัวขึ้นนะครับ แล้วยืนที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้นะ พอยืน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้ปุ๊บเนี่ย ราคามีการย่อพักตัวเล็กน้อยที่ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ <coughs> แล้วก็สะสมแรงขึ้นไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าที่ สองพันสิบสอง เนี่ย ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่ราคายังผ่านไปไม่ได้ และสังเกตดูนะครับว่าราคาเกิดอะไรขึ้นนะ ราคาเกิดโดจินะ เนี่ยเลยเกิดอย่างนี้นะ ยังถือว่าไม่ confirm ที่จะลงนะ แต่ทิศทางราคาเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าจะลงอีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีแท่งคุมลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็อาจจะเป็นการ confirm ที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นว่าแท่งเทียนเริ่มหมดแรงเมื่อเจอแนวต้าน สองพันสิบสอง นะ วันสิ้นโลกนะผมก็แน่นอนครับว่าถ้าราคาเป็นลักษณะนี้ราคาต้องลงมาที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อีกรอบหนึ่งแน่ๆ ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า นะผม ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า ถ้าเกิดว่าหลุด หนึ่งเก้าแปดห้า ได้ ก็มาเจอกันที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และก็ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin ก็จะเห็นว่าเห็นไหมพอพอเกิด doji นะพอเกิด doji ปุ๊บเนี่ย ราคามันจะมีต้องต้องมีทิ้งทิ้งลงมาคุมก่อนนะ ทิ้งลงมาคุมก่อนหรือไม่ก็ ต้องคุมแท่งก่อนหน้า ไปสักนิดหนึ่งก่อนนะ ถึงจะเอ่อเกิดสัญญาณที่ว่ามันต้องลงนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องลุ้นนะครับว่าราคาจะหลุดไหมนะครับหลุดไหมตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มองตรงนี้ละเรามองตรงนี้ดีกว่า เรามองตรงนี้ละ สองหกห้าหนึ่งหกนะผมก็ตรงนี้นะ เจอแน่ๆนะเจอแน่ๆแต่ถ้าแต่ถ้ายังลุ้นอยู่นะครับก็ต้องยืนตรงนี้เพราะว่าเวฟมันยังถือว่าเป็นกรอบของเวฟอยู่ ก็ต้องยืนตรงนี้มีแท่งซื้อสะสมนะเปิด เหนือเส้น สองแปดเจ็ดเก้าสามนับแล้ว เลี้ยงตัวข้างก่อนก็ได้แล้วขึ้นต่อก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin และสามคู่นะครับสำหรับใครที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับอาจารย์เปิ้ลติดต่ออาจารย์เปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งพรุ่งนี้วันเสาร์นะเอาเจอใหม่วันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ